ไม่มีเมนูลูกห่านนะคะ จะทำอะไรดี ต้มผัดแกงทอดดีไหม ฮะ ต้มผัดแกงทอดได้ไหม อร่อยเลย อย่าออกมันนะ อย่าออกมันนะ โอ้ย เอ้ย ไปไป มาถ่ายรูปเฉยๆค่ะ เดี๋ยวไปอนุบาลแล้วปะ เดี๋ยวไปเข้าเล้าอนุบาลไป อย่าออกมันนะ อย่าออกมันนะ กำลังแข็งแรงเลย เอ๊ะ ตัวนี้มีสามสีนะเนี่ย โตมาจะเป็นแบบไหนเนี่ย น้องเพิ่งออกมานะคะ